สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรวิยาวรรณราบุตร ไอ ดี หนึ่งห้าสี่ศูนย์สองศูนย์สี่สี่เก้าศูนย์ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องกระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภคนะคะ แบ่งออกเป็นการตัดสินใจผู้บริโภคมีสามลักษณะนะคะ ซึ่งก็คือ หนึ่ง กระบวนการซับซ้อน ข้อสองคือกระบวนการไม่ซับซ้อน เป็นการเลือกสินค้าที่ถูกกว่าหรือถูกที่สุดนะคะ ข้อสามคือการคุ้นเคย เช่นการซื้อตราสินค้าซ้ำ กระบวนการตัดสินใจนะคะ แบ่งออกเป็นสี่เป็นห้าขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการตระหนักถึงปัญหา แบ่งเป็นการซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ ข้อสองก็คือการกระตุ้นการตลาดนะคะ ข้อสามก็คือการได้เห็นได้ยินถึงผลิตภัณฑ์ค่ะ ข้อสี่คือการใช้สินค้าร่อยหรอลงหรือหมดลงค่ะ ขั้นที่สองนะคะก็คือการหาข้อมูล แบ่งเป็น แหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคล ข้อสองคือแหล่งข้อมูลแบบอิสระ ข้อสามประสบการณ์โดยตรง ข้อสี่ข้อมูลทางการตลาด ขั้นที่สามนะคะก็คือการเปรียบเทียบโดยตรง เป็นการเปรียบเทียบโดยปัจจัยสิ่งของ ขั้นที่สี่นะคะ คือการเปรียบเทียบการซื้อมีสองประเภทก็คือ ซื้อในบ้านเกี่ยวข้องกับการตลาดโดยตรง ข้อที่สองก็คือนอกบ้านนะคะ คือการออกไปซื้อผลิตภัณฑ์
มึงได้มันไปปะล่ะ
ขั้นที่ห้านะคะก็คือ
ไม่กล้าไป
กระบวนการหลังการซื้อนะคะ
มึงด่า
แบ่งเป็นข้อหนึ่งสามารถยกเลิกได้ง่าย
มันแซงกูไม่เห็นกลัวกูด่ากูด่าแล้วด่าอีกกูอยากคุยกับกู
ข้อสองความสำคัญต่อผู้บริโภค
ด่า
ข้อสามความยากง่ายในการเลิก ข้อสี่คือ ตัวผู้บริโภคแต่ละรายนะคะ ค่ะก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ